อาจจะหลอกแค่
ด้วย นางสาว
ห้าร้อยอย่างเงี้ย
น้องใช่ไหม
อ่า
เลข
คือ
เลขบัตรประชาชนคือ
คือพฤติการในคดีอะพวกผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่
นะ
ร้อยเวรอะเขาอะไปขอศาลออกหมายจับแล้วเนาะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่แปดเจ็ดศูนย์สอง
ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปรับทราบพฤติการเนี่ยจะ แล้วก็ข้อกล่าวหาเนี่ยจากร้อยเวรอีกรอบหนึ่ง
ถูกไหมครับอันนี้ อันนี้คือน้องนะถูกต้องใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่หนีหรอก
เข้าใจคือตัว
โอเค
เข้าใจครับ
ผมรู้ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนก่อเหตุหรอก
อ่า
แต่ว่าบัญชีเนี่ยเขาถูกไปใช้แอบอ้างแล้วเวลาเขาเดินดำเนินคดีเนี่ย
ต้อง ต้องหา ครึ่ง
เขาก็ไปเขาไปดำเนินคดีกับไอ้ตัว
การกระทำความผิดคือร่วมกัน โดยทุจริตหรือหลอกลวง
บัญชีที่เงินมันเข้า
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์
ใช่
ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
คือเจ้าของบัญชีอะโดนแน่นอนเพราะว่าหนึ่งไม่รู้ว่า บัญชีอะเป็นของส่วนตัวใช่ไหม
โดยการโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
เราไปเอาให้ใครใช้อะไร
และร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับ
แต่แต่ก็คือแต่ว่าเวลาเราไปพบร้อยเวรนะแล้วบัญชีแก
ส่วน ส่วนเดี๋ยวสิทธิ์
ครับอันนี้น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเจค่ะ
เกรซ
เจค่ะ
เจส
ค่ะ
น้องเจสอันนี้น้องเจสโดนจับเรื่องอะไรทราบไหมครับ เรื่อง
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องฉ้อโกงนะครับฉ้อโกงแบบนำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
ใช่ค่ะพี่
น้องเกตน้องเจสรู้เรื่องที่เกี่ยวกับการฉ้อโกงอันนี้ยังไงบ้างเลย
ใช่ หนูไม่รู้ว่ายังไงอะพี่
อืมไม่รู้คือไอ้เงินที่เข้าบัญชีอันเนี้ยหนูเป็นคนใช้หรือว่าใครเป็นคนใช้อะครับ
หนูไม่ได้ใช้เลยพี่ หนูไม่ได้รู้เรื่องบัญชีเลย บัญชีหนูอะให้รุ่นน้องใช้ คือมันนอนอยู่กับหนูกินอยู่กับหนูอะไปกลับทำงานก็อยู่กับหนูอะหนูให้มันใช้ เพื่อที่ว่ามันจะได้ทำงานมีเงินเข้าบัญชีแบบเนี้ย
อ่าฮะ รุ่นเข้าใจแล้วก็คือตอนแรกเราเปิดไทยพาณิชย์มาก่อน แล้วก็เคยใช้ตอนทำงานโรงงาน
ค่ะ
จากนั้นก็เลยเอาไทยพาณิชย์เนี้ยไปให้น้องใช้เพราะอะไรครับน้องไม่มีเหรอครับหรือว่ายังไง
ค่ะ เขาบอกเขาไม่มีหมายเลขบัญชี เขาเปิดบัญชีไม่ได้ อะไรแบบเนี้ย หนูก็อ้าวทำไมเปิดไม่ได้หนู ความที่หนูอะอยากให้เขาไปทำงานอะหนูก็เลยเอาบัญชีพี่ไปไปใช้ก่อนละกัน จะได้เออ เงินเข้าเงินออกจะได้ไม่มีปัญหา พอเขากินอยู่กับหนูอะหนูก็เอาเบอร์หนูอะยืนยัน ยยืนยันทุกอย่างไว้ในโทรศัพท์เขาอะพี่ ความเชื่อใจอะพอเสร็จปุ๊บมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับ อืม
หมายศาลอาญานะครับเอ่อที่ 79ทับ2566 นะ ลงวันที่ 20 29 กรกฎาคม66
หมื่นห้า
นะครับ ก็คืออ่ะเราชื่อนางสาวเกตกนกเอ่อมีกล่าวต้องหาว่ากระทำผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นคนอื่น โดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ครับก็มีหลักฐานตามสมควรว่านางสาวเกต
ให้จับ
ก็ต้องนำตัวส่งที่สถานีตำรวจนครบาลบางนา
ฟิล์มดูหลานบาสพี่บอลอยู่หน้าร้าน
เดี๋ยวสิทธิ์
เดี๋ยวต้อง
ต่อไปเดี๋ยว
แจ้งสิทธิ์นะ
แจ้งสิทธิ์
แจ้งสิทธิ์ครับ
ตังค์อยู่ไหน
ไอ้บัญชีที่ใช้ช่อโกงอันเนี้ยน้องรู้เห็นในการช่อโกงอันนี้ยังไงบ้างครับ
ไม่หนูแค่เอาบัญชีหนูอะให้เขายืมเฉยๆเห็นว่าเออเดี๋ยวแฟนเขาส่ง
ให้ ให้เขานี่คือให้ใคร
ให้สุรดาค่ะ
อ๋อเอาบัญชีให้สุรดายืม
แล้วหนูนึกว่าเขาจะแบบว่าให้พ่อของลูกเขาโอนเงินเข้ามาเฉยๆแค่นั้นแล้วเขาก็เอาบัญชีไปทำอะไรก็ไม่รู้
ครับ แล้วเราได้ใช้บัญชีนี้บ้างไหมครับหลังจากที่เปิดมา
เปิดมาแรกๆก็ใช้ แต่พอให้เขาไปหนูก็ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วเราจะใช้อีกรอบหนึ่งมันบอกว่าบัญชีโดนอายัดไปแล้ว
ทำไมถึงตอนนั้นถึงกล้าให้คนอื่นเอาบัญชีไปใช้
แต่ก่อนหนูอยู่กับเขาไงแบบนอนอยู่ด้วยกันอะไรอยู่ด้วยกันอย่างนี้หนูไม่คิดว่าเขาจะทำ
เรากับสุรดาเป็นอะไรกันครับ
รุ่นพี่รุ่นน้อง
ใครพี่ใครน้อง
เขาเป็นพี่
อ๋อเขาพี่เขาได้ยืมเราอะนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่าเขาเอาบัญชีเราไปทำอะไร
ไม่รู้เพิ่งมารู้เนี่ย
บัญชีอะไรจำได้ไหมครับ
ไทยพาณิชย์
เลขบัญชี
จำไม่ได้
แต่เรายืนยันนะครับว่าเป็นบัญชีของเราจริง
ใช่
แล้ว.